เมื่อวานนี้มีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งนะ เป็นข่าวใหญ่ระดับโลกเลย สำนักข่าว สำคัญสำคัญทั่วโลกนี่ พร้อมใจกัน นะพาดหัวข่าวนี้เนี่ยเป็น ข่าวแรกสุดเลยนะ ข่าวนี้ก็คือ คำเตือนของสหประชาชาติว่าเนี่ย โลกกำลัง เผชิญหายนะภัยที่ใหญ่หลวง จะเรียกว่า อย่างที่ไม่เคยพบมาก่อน หายนะภัยที่ว่านี่มัน ไม่ใช่เพราะ การระบาดของโรคโควิดนะ แต่มันเกิดจากการที่ ธรรมชาติทั่วโลกแปรปรวน ก็บอกว่าเนี่ย ตอนนี้เนี่ยกำลังจะ เกิด น้ำท่วมใหญ่ แล้วก็ภัยแล้ง รวมทั้ง พายุที่รุนแรง และคลื่นความร้อนนะที่ ไม่เคยเจอมาก่อน และมันไม่ใช่ อนาคต ที่ยาวไกลนะแต่ว่ามันกำลัง เกิดขึ้นแล้วนะ อย่างที่เราได้ อ่านข่าวน่าถ้าติดตามข่าวก็จะรู้ว่าโอ้ย เดือนสองเดือนนี้มันมีคลื่นความร้อนเกิดขึ้นนะ แม้กระทั่งใน ซีกโลกเหนือที่มันหนาวเย็น ไฟป่าก็รุนแรง ฝนตกหนัก จน ดินถล่มทลาย ที่ประเทศนั้นประเทศนี้ รวมทั้งภัยแล้งนะที่เกิดขึ้นในหลายแห่ง มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันเลย และรายงานสหประชาชาตินี้ก็ยืนยันนะบอกว่าเนี่ยมัน ชัดเจนเลยนะ ว่ามันเกิดจาก การที่โลกเนี่ยร้อนขึ้นเรื่อยๆก็เลยปรากฏการณ์โลกร้อน ก็บอกว่าเนี่ย มันชัดเจนแล้วนะมันไม่มีข้อโต้เถียงแล้ว ว่าปรากฏการณ์โลกร้อนนี่มัน กำลัง <coughs> สร้างปัญหาให้กับ โลกทั้งโลกในเวลานี้ ไม่ใช่แค่คลื่นความร้อนที่เกิดถี่และรุนแรง หรือว่า น้ำท่วม แบบเรียกว่าเพราะฝนพันปีเขาบอกฝนพันปีตอนนี้ มันคงต้องเลิกพูดแล้วนะ แม้แต่คำว่าฝน100 ปีนี่ก็ มันไม่มีความหมายแล้วเพราะว่าไอ้ฝนแบบนี้นี่จะเกิดขึ้นแทบจะปีเว้นปีเลย ไม่ใช่100 ปีครั้ง แต่ 2-3 ปีครั้งเลยทีเดียว อันนี้ยังไม่นับนะ ระดับน้ำทะเลทั่วโลกกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆนะ ปีละหลายมิลนะ ปีละ 2-3 มิลแล้วก็จะ มากขึ้นนะ เรื่อยๆ ขณะที่ ภูเขาน้ำแข็งนะก็ละลาย นะ แล้วก็ไม่มีทางที่จะหยุดยั้งได้ อาจจะเป็นอย่างนี้เป็นศตวรรษเลย และการที่โลกร้อนขึ้นเนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่เป็น ปรากฏการณ์ธรรมชาติล้วนๆนะแต่มันเกิดจากฝีมือมนุษย์ นั่นคือการที่มนุษย์เราปล่อยคาร์บอนนะสู่บรรยากาศ เราปล่อยคาร์บอนยังไงนะเราเผาป่าบ้างแล้ว หรือว่าที่หนักกว่านั้นคือว่าเราใช้ พลังงานกันอย่างฟุ่มเฟือยหรือว่ามากมาย เวลาเผาน้ำมันเนี่ยมันก็จะมีคาร์บอน ออกมานะ เผาน้ำมันเวลา ใช้รถ หรือว่าเวลาผลิตไฟฟ้ามันก็ต้องมีการเผาน้ำมันเผาถ่านหินมันก็มีคาร์บอนออกมาในรูปคาร์บอนไดออกไซด์ ไอ้พวกนี้มันไม่ไปไหนแล้วมันก็ไปสะสมกันอยู่ในชั้นบรรยากาศ แล้วก็มันก็ คอยเก็บกักความร้อน ของโลกเอาไว้ไม่ให้ ระบายออกสู่ อวกาศนะ ก็บอกในตอนนี้เนี่ย โลกเนี่ยมีอุณหภูมิมากกว่าเมื่อ 200-300 ปีก่อนหรือยุคอุตสาหกรรมเนี่ย 1.1 องศา แต่ว่าภายใน 20 ปีเนี่ยนะมันจะเพิ่มเป็น 1.5 องศา ดูเหมือนเล็กน้อยนะแต่ว่าที่จริงนี่มันเป็นเรื่องใหญ่โตมากนะเพราะว่า ธรรมชาตินี่มันเปราะบางมาก อุณหภูมิที่ว่าเนี่ยที่ว่าเพิ่มสูงขึ้นหมายถึงอุณหภูมิที่เฉลี่ยทั้งปีนะ ทั้งโลกอ่ะ แค่เพิ่มขึ้น 1.1 องศานี่มันก็แย่แล้วเนี่ยอย่างที่เราเห็นปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมาย และถ้ามันเพิ่มนะเป็น 1.5 องศา ใน 20 ปีข้างหน้า ที่จริงไม่ถึง 20 ปีด้วย 19 ปีข้างหน้านี่ มันจะเกิดหายนะที่รุนแรงยิ่งกว่านี้แค่ไหน นะ ขนาด โควิดนี่ ผู้คนก็ทุกข์กันมากนะ แต่ว่าภัยจากโควิดนี่มันก็ยังเบาบาง นะเมื่อเทียบกับ ภัยที่เกิดจากโลกร้อน รายงานชิ้นนี้นี่มันก็บอกว่านี่มันเป็นรายงานที่ สรุปยืนยันชัดเจนหลักฐานต่างๆมัน ชี้ไป ที่จุดเดียวกันเลยนะว่า โลกกำลังวิกฤต แล้วก็เกิดจากฝีมือมนุษย์ ที่จริงเรื่องนี้ก็รู้กันมานานแล้ว 30 ปีที่แล้วก็มีการประชุมกันทั้งโลก นะเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ จนกระทั่งตกลงกันว่าเนี่ยเมื่อสัก 5-6 ปีนี่แหละนะว่า จะลด การปล่อยก๊าซคาร์บอน คาร์บอนไดออกไซด์ หรือลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ย นะ เพื่อให้อุณหภูมิโลกเนี่ย ไม่สูงเกิน 2 องศา ถ้าได้ 1.5 องศาก็จะดี แต่ว่า 1.5 องศาเนี่ยนะมันก็กำลังจะ ถึงจุดนั้นอยู่แล้วนะใน 20 ปีข้างหน้า ในขณะที่ สิ่งที่ รัฐบาลทั้งโลก ตกลง ว่าจะทำนั่นทำนี่เพื่อลดการปล่อย คาร์บอนนี่ แทบจะไม่ได้ทำกันเท่าไหร่เลย เลขาสหประชาชาติบอกว่าเนี่ย ตอนนี้เนี่ยนะถ้าร่วมมือกัน นะทั่วทั้งโลกนี่มันก็ยังพอมีทางบรรเทา วิกฤตนี้ได้ แต่ว่าต้องทำเดี๋ยวนี้ นะไม่มีเวลาที่จะผัดผ่อน หรือ มีข้ออ้างแก้ตัวอีกแล้ว เพราะว่าเนี่ยมันตรงเนี้ยเป้าตอนนี้ที่ต้องรีบทำนะคือว่าทำให้ ปริมาณการปล่อยคาร์บอนเนี่ย ลดลงครึ่งหนึ่งภายใน10 ปีโอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะแต่ถ้าไม่ทำนี่ หายนะใหญ่หลวงแน่นะ และนี่เขาก็จะมีการประชุมทั่วโลกเนี่ย ขั้นสุดยอดเนี่ยนะเดือนพฤศจิกายนนี่แหละ นะก็ไม่รู้ว่า จะตกลงกัน จริงจังแค่ไหน เพราะว่าตอนที่ประชุมกันที่ปารีสเมื่อ 5-6 ปีก่อน แล้วก็ดูเหมือนว่าทุกประเทศเนี่ย ยืนยันเป็นมั่นเป็นหมายว่าจะช่วยกัน นะ ลด การปล่อยคาร์บอน เช่นใช้พลังงานแสงอาทิตย์มากขึ้นใช้พลังงานลมพลังงานธรรมชาติมากขึ้นแทนที่จะใช้ พลังงานจากน้ำมันหรือถ่านหิน นะ รวมทั้งลดการเผาป่าปลูกป่ากันให้มากขึ้น แต่ว่าก็ ยังทำกันได้ ไม่พร้อมเพรียงกันเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะ โลกกำลังจะวิบัติแล้ว แต่ก่อนเนี่ยเวลาเราดูหนังเนี่ยนะ เราก็ เห็นแต่ว่าเนี่ยมันโลกมันกำลังจะวิบัติเพราะว่ามี มนุษย์ต่างดาวเนี่ย จะมายึดครองโลกนะ พวกเอเลี่ยนเนี่ย จะมายึดครองทำลายโลกเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะมันไม่ใช่ มนุษย์ต่างดาวแต่มันเป็นมนุษย์ด้วยกันเองเนี่ยแหละ ที่ใช้ทรัพยากรกันอย่าง ไม่ระมัดระวัง นะเผาป่าทำลายธรรมชาติ เพื่อสนองความต้องการของตัว นะ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด อันนี้ก็ต้องช่วยกันนะอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องรับรู้เอาไว้ถึงแม้ว่า ปัญหาโควิดนี่มันก็สร้างความหนักใจให้กับเราอยู่แล้ว แต่เรื่องนี้ก็ต้องรับรู้ไว้เพราะว่า มันจะอยู่กับเราไปอีกนานไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวลูกหลานของเราด้วย อาจจะยาวนานเป็นศตวรรษเลย นะ งั้นทางใดก็ตามที่เรานะจะช่วยกัน นะ ลดก๊าซคาร์บอน ลดการปล่อยคาร์บอน นะเราก็ต้องรีบทำนะใช้พลังงานกันให้น้อยลง นะเผาป่ากันให้น้อยลงปลูกป่ากันให้มากขึ้น ไอ้เรื่องมลภาวะนี่ PM 2.5 นี่มันกลายเป็นเรื่องเล็กไปแล้วล่ะ มลภาวะ จากรถยนต์นะ หรือว่าจากโรงงานอุตสาหกรรมตอนนี้กลายเป็นเรื่องเล็กไปแล้วเพราะว่าไอ้เรื่องโลกร้อนนี่มัน เป็นเรื่องที่ใหญ่หลวงกว่าแต่ก็ต้องทำไปพร้อมๆกันนะ แล้วก็เราก็ต้องพยายามกระตุ้นให้รัฐบาลหน่วยงานรัฐบาลนี่ต้อง รวมทั้งบริษัทห้างร้านต่างๆธุรกิจต่างๆนะขวนขวายเรื่องนี้ให้ได้ เพราะไม่งั้นเนี่ย ก็จะ ไม่มีอะไรเหลือให้กับ ลูกหลานของเราเลยก็ว่าได้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องรับรู้เอาไว้แล้วก็ต้องตื่นตัวนะ อย่าไปคิดว่า มันเป็นเรื่องไกลนะตอนนี้ไม่ไกลแล้ว มันกำลังเกิดขึ้นกับเราทุกวี่ทุกวันแล้วก็จะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เตรียมรับพร จิตังปฏิตังตุมหังขอเหตุผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนจันในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา อาราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัตตาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ